สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาเจอมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง อ้ายแมนV2 Channel นะครับผม คลิปนี้ก็ได้ไอ้ กิ่งผักหวานมาครับผม กิ่งผักหวานเนาะอันนี้ก็สั่ง สั่งเข้ามานะครับ เป็นกิ่ง ตอนมาเนาะ นี่ครับเขาก็ตอนได้นะตอนได้สำเร็จนี่ก็ เป็นกิ่งพอเหมาะนะครับ ก็ ถือว่า ก็จะแย่ โตกว่าที่อย่างเราเม็ดเนาะอย่างนี้มันจะ เขาบอกว่ามันจะ โตไวกว่านะครับมันจะ เจริญเติบโตดีกว่า ที่เราเพาะเม็ดมันจะตายเยอะกว่าเนาะ ผมก็ไม่รู้เนาะนี่ก็เพิ่งเป็นครั้งแรกที่ผมเอามานะครับ สั่งมา กิ่งหนึ่งก็ ร้อยห้าสิบบาทนะครับร้อยห้าสิบบาทนี่ก็ นี่ครับพี่น้องดู รากก็โอเคเลยนะครับนี่ นี่ครับ วิธีการปลูกเนาะวิธีการปลูกวันนี้ก็จะมา เอ่ออย่างที่เขา บอกมานะเขาก็คุยกันมาหลายคนแล้วนะครับว่า เนี่ยเราก็ขุดหลุมให้ลงไปลึกๆหน่อยเนี่ยครับ ก็ไม่ลึกเท่าไหร่เนาะประมาณสักคืบหนึ่ง แล้วก็ใช้ถ่านไฟนะครับถ่านไฟถ่านเก่าถ่านขี้เถ้าถ่านอะไรเนี่ยครับ เศษถ่านเนาะ เศษถ่านนะครับเอาลงไป แล้วผมจะเอาขี้วัวลงไปสักหน่อยนะ เดี๋ยวจะเอาขี้วัวลงไปแล้วก็เอาดินลงไปแล้วก็ เอาตัวนี้ปลูกลงไปนะครับผม เดี๋ยวผมเอาขี้วัวก่อนเนาะ ขี้วัวก็ต้องแห้งๆนะครับพี่น้อง เอาแบบแห้งเป็นผงเลยครับนี่ แห้งเป็นผงเลย มันจะได้ไม่มีเชื้อราเนาะ แล้วผมก็จะเอาดินนะครับเอาดินลงไป วิธีนี้ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่าครับ อันนี้เขาก็แช่น้ำยาเร่งรากมาแล้วนะครับ สามารถที่จะเอามา ปลูกได้เลยเนาะ เพราะว่าเรา ไม่ต้องมาแช่อะไรอีกแล้ว ก็ทำการตัดเลยเนาะพี่น้อง ผ่าเลยครับ จะได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็ต้อง คอยติดตามนะครับพี่น้อง รากก็เขียวมาเลยครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับพี่น้อง ดู รากโอเคเนาะ นี่ครับ เอาดินลงไปเลยนะ นี่ครับพี่น้อง คือเขาบอกว่า ขุดลึกก็จริงเนาะใส่ไอ้พวกขี้วัวหรือใส่อะไรลงไปเรียบร้อยแล้วก็ ทำการปลูก ปลูกก็ไม่ให้ไม่ให้ลงไปลึกนะครับเนาะเขาบอกว่าเอาแค่เนี่ยเอาแค่ตุ้มนี่แหละ แค่ตุ้มนี่อยู่ผิวดินนะครับอยู่กับผิวดินเลย ไม่ต้องลงไปลึกเพราะว่า มีหลายๆคนปลูกแล้วก็ลงไปลึกเกินเนาะแล้วก็มาตายทีหลังนะครับ แล้วก็ เขาก็ทดสอบกันมาหลายคนแล้วครับ ก็บอกว่าวิธีนี้ไม่ตายเนาะอันนี้ผมก็ ไม่ดื้อนะครับก็ปลูกตามนั้นนะครับ ก็ไม่ปลูกลึกเนาะไม่ปลูกลึกแต่เราต้องมัด มัดตรงนี้เนาะมัดตรงนี้ติดหลักให้ดีนะครับอย่าให้มันขยับนะครับ เดี๋ยวนี้หลังจากนี้ผมก็จะมัดเนาะ มัดติดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับผม หลังจากนั้นก็ ใช้ฟางกบนะครับ สักเล็กน้อยเนาะ กันความชื้นเข้าไว้ครับพี่น้อง มันจะได้ ไม่แห้งไวเนาะ เพราะต้นไม้ทุกอย่างมันก็จะต้อง ให้มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับ การเจริญเติบโตจะได้ไม่ชะงักนะครับเนาะ โอเคเราก็รดน้ำตามปกตินะครับ ครับผม นี่ครับพี่น้อง เราก็ใช้ถุงนะครับเจาะทะลุสองฝั่งเนาะแล้วก็ตอกไม้ กันให้ ไม่ให้โดนแสงแดดมากนะครับช่วงนี้ยังอนุบาลอยู่นะครับ ก็ ต้องป้องกันแสงไว้ก่อนเนาะแสงมากเกินก็ไม่ดีครับ แค่นี้ก็ แอนเป็นว่าเสร็จพิธีนะครับ นี่ครับ ผักหวานของเราก็อยู่ในนี้เลย ปลอดภัยไร้กังวลขอบคุณครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ